โอ้โห
ลิน
ลินยามาโอกรา อย่างน้อยต้องมีคนรอดสักคน
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยมาเลยพี่เอก
มีเฟดทั่วแมปเฟดทั่วแมป
บ้านเล็กเป็นอะไรอะ
พี่
ขวาล่างปะ
ซ้ายล่างไป
ผมเอ้ย ซ้ายล่างเหรอซ้ายล่างยังไง
เออ
มันเป็นแนวยาว
ซ้ายทำไม
ตรงเนี้ยขวาล่างพี่เอก
ได้
โอ้
ให้มันด่านโอนี้นี่หว่า
น้อย
มึงไหวไหมเนี่ยแก
นึกว่าด่านลินกูนึกว่าด่านลิน
พี่เอกผมลบละ โอ้โห นึกว่าหน้าต่างอยู่ตรงนั้นแม่ง แย่ละ
ปั่นก่อนแล้วกัน
ไม่มีดูด
ไม่มีบอลโล่ด้วยกูตอนนี้เอาตาดำมา ไปข้างบน ไปตีอยู่ไหน
อุ้ย เดินไม่ออกมันไล่กู
คนอะไร
เพื่อนอยู่ไหนเกียวเพื่อนอ่ะ
อยู่ซ้ายมือเขียวพี่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอเครู้เรื่อง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยทำไมค้างวะ
ไม่ไหนวะ
มันก็หลุด
นู่นไปบ้านใหญ่แล้ว อยู่บ้านใหญ่เบนตามมึงมาแล้วมึงวิ่งไปเจอเขานั้นน่ะ
เออ
อุ้ยเหี้ยมาหากูเฉย
<laughs> ไม่มีโมลีป่ะพี่เอก
ไม่มี
หมี
สีเครื่องกูปั่นได้เยอะแล้วนะเว้ย กลับไม่กลับไม่กลับอยู่ที่เดิมเลย
ทางไม้ อุ้ยกูฮิวแตก นี่มันไล่กูกูล้มแล้วช่วยกูด้วย
กลับไปซ้ำให้ เออ ล้มอะไร
เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็น
กูตีจุกนานว่ะเฮีย เปิดกรอบทัว
โอ้โห กูโคตรเบื่อเลยว่ะ
ก็แลกไม้อ่ะก็แลกอ่ะ
ตีอย่างเงี้ย ไม่มันน่าเบื่อเวลามันตีอย่างเงี้ย คือพับไปแล้วอะแต่โดนตีอะ
น่าจะมาบ้านใหญ่
มาหากูแน่เลยกูว่าน่าหาพี่ว่ะ
ขึ้น ไปข้างบนน่าจะขึ้นไปข้างบน หาพี่เอกว่ะ
มาหากู
เห็นปะน่ะ
กูฝืนนะกูฝืนนะกูฝืนนะกูฝืน
เอาเลยเอาเลย มีกล่อง
มันใส่แหวนแดงมาอีกอันนึงปะ ผมว่า
ยังก่อน ข้างหน้าเข้าไปข้างหน้าเข้าไปข้างหน้า กูแตกนะ
แต่อะไร
กูแตก
พี่มันมามันมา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  เอ้าไปไหนวะ อยู่ในแมสที่เป็นจุกอะ
ทิ้งไปแล้ว
พี่เอกย้ายไปอีกโซนได้ปะ ตรงนี้พี่
พี่ลากมาบ้านฟ้าพี่ลากมาบ้านฟ้า
เพื่อน เพื่อนฮิวก่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่ไม่ไม่อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนไม่
เพื่อน
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
ฮิวกู ฮิวกูมา
อยู่กูบ้านฟ้า ไม่เอา
กูก็เฮียมาให้กู
ทิ้งกู กูโหด
พังเครื่อง
เคียวอยู่ไหนบ้านใหญ่เหรอ
อยู่ซ้ายบนไปฝั่งนี้รู้เรื่องเลย
ไม่มีแทงหลังอะไรเนี่ย
อย่าไป
มันเพจสั้นเหรอเพจ
เออมันชอบเปลี่ยนสั้นๆ
ใช่
ไม่ใช่เพจสั้นมา
เกินไปปะล่ะถ้าโดนอ่ะแหม
สายล่างก็50อะ เฟสสั้นชีพหาย
ไอพี่เอกมันต้องเก็บปะวะผมไม่เห็นเครื่องตรงนี้เลยวะฝั่งเนี้ย
ก็น่าจะเหลือเครื่องบนมั้ง
เออผมไปปั่นบนบ้านใหญ่เฮ้ยมันมามันมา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 เครื่องเสร็จมาเครื่องเสร็จ
โอเครู้เรื่อง
โอ้โหไม่มาโครนหนึ่งทีฟรีอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหกูแตกกูแตกว่าผมแตกแน่ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วง
เฮ้ยฮิวว่า มึงใช้เข็มหักมึงเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยกูฮิวจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงบ้าไปไอ้ฝักเนี้ย มึงว่ามันไหวเปล่าวะ พี่เอกคือกูฮิวจะเสร็จว่ามันใช้เข็มให้กู
แย่ละ
ตีมึงโดดตีมึงต้องโดด โอ้โหตายยากไปแล้วกูมีลุก เหมือนนี่เลยเจฟเดอะเบสเลยตี
ไม่เหมือนอะใช่อะไรสัตว์
ผมจะเสร็จแล้วสัตว์เครื่องนี้
เรียกมันแข่งไปยังวะ
ยัง
มันทืบเครื่องแรงปะ
เดี๋ยวดูให้ ไม่มีหรอกเอ้ยมีเฮีย
มันมาแล้วไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เอาไปนะโถพร้อมยัง
มาดิ
พี่เห็นไหมนะ
เฮ้ยเหี้ยมันกลับมาตี
ไปเลย ไม่มีโมลิเจอกัน
เจอกัน
มาได้พี่เอก
รู้กูดูกูมีตา หามีแววไหมเหี้ย มีตาหามีแววไหมกูฉีกไกลเลยกูฉีกไกลเลย
เออตามเครื่องเดิมให้
มีลุกด้วยกูมีแทงหลังด้วย ยัง
พี่เอกมันมีโมลีนะ
ไม่มี
มี
ไม่มี
อะไรมี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ตีบอกไม่แล้วบอกไม่มีโมลีไอ้ตัด
<laughs> กูไม่รู้
ไม่ดูอ่ะมันมีบอกว่ามันมี
ไม่ได้ดูเลย เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเข้าตู้ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้
เฮ้ยกูโดน โอ้กูก็จุกผิวเลยเฮียกูนึกว่ามันไม่มีโมลิ
ย เออกูก็จุกผิวเลยเล่นทำเป็นเล่นเลย72ไปทีไอ้เหี้ย
ลูกเองแม่งได้ใช้ลูกเองได้ใช้ป่ะ
เออโอ้ยเหี้ยแทงหลังยังมีอยู่เลยเฮ้ยตบกูเป็นกุญแจขออีกเครื่องนึงไปเอาเครื่องไหนให้เสร็จดิ
กู
ตบพี่เหรอวะใช่ไหมใช่ไหม
เลยตีจะเสร็จแล้ว
ตบไปตามตบไปตาม
ไม่เสร็จว่ะ
มาหาไอ้ตีว่ะ
เฮ้ย
สวย
กูจะไปยังไงวะพี่เอก โอ้โหยากไปแล้ว
นี่ไง ไปยังไง ไปยังไง โมลิไปหาเท่าเร็ว
ได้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  ชิบหายได้อย่างงี้ พ่อเกิดไหนบ้างวะเนี่ย
ห่วยกูไม่รู้ว่ามีโมลีไอ้สัส ไม่งั้นไม่ได้แดกหรอกกูไม่เล่นหรอกไอ้แม่ เหี้ยตีติดเล่น
กูจุกมันยับเลยอ่ะกูแค่นี้แหละ
กูก็ยับอ่ะกูก็ยับอ่ะ กูก็ยับอ่ะ
จุกมันเหรอ
เออ โอ้ยควายกูจูก็ทิ้งตอนแรกอ่ะไอ้สัส
กูจุกมันยับเลยอ่ะไม่อ่ะมันร้องมันหอนเลยอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ
ยับเลยอ่ะ กูยับกูยับขวายับซ้ายเลยไอ้สัตว์ยับยับเลย
คือขนาดกูเจ็บมันยังไม่ไล่กูอ่ะแม่งโคตรกลัวเลยว่ะไอ้นั่น
เออเก็บก็ทิ้งกูอ่ะโคตรฟุกเลยเหี้ย เรียบร้อย
ไอ้การวันนี้อ่ะ เรียกเพิ่มหาท่ออีกพี่
เฮ้ยมองอยู่
มอง
หันจอยึกยักยึกยัก กูไม่ช่วยหรอกโอ้โหหาไม่เจอตูเปิดแล้วเอาดิเจอกัน
ไปไหน
หาท่อหาท่อ
ไปไหนวะ
ดูอยู่ไหนวะเนี่ย
เจอกันเจอกันไม่รู้
เพื่อนมีตาดำด้วยเฮีย
<laughs>
โอ้โหประตูอยู่ไหนอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง
เพื่อนบล็อกบล็อกบล็อก เพื่อนเนินแน่เลย
เรียบร้อยเอ้ยเพื่อนมาดิเพื่อนบล็อกดิเพื่อนบล็อกดิ <laughs> เพื่อนบล็อกแล้ว
ไม่ออกแล้วประตูเนี่ย เฮ้ยผมยังผมก็ไม่รอดว่ะไอ้ฮะ หลงไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
พระเจ้าสร้างมา
เกมมันเรื่องของวะโอ้
นี่ไง แหวนแดงนี่ไง
กูขอถามเพื่อน เพื่อน มึงใช้เข็ม
แรงวะ
ทำกลวกอะไรวะ
เฮ้ยตาดำสี่อ่ะกลัวที่ไหนอะครับ
กูฮิวจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กลัวที่ไหนอะครับลินก็ตาดำสี่อะครับเออทำไมหรอ
ฮิวจะเสร็จแล้ว
ผมไม่รู้ดีไม่ดีรอดสามนะถ้าผมรู้ว่ามีโมลิอ่ะผมจะบอกให้
ตะกี้อ่ะ ใช่ใช่กูจะไม่ช่วยด้วยเมื่อกี้กูไม่รู้
ดีไม่ดีรอดสามนะผมจะบอกให้ผมไม่รู้ไอ้เหี้ยเบสบอกไม่มีโมลิเฉยเลยเหี้ยกูก็ 72เล่นมั่วเลยเมื่อกี้
กูก็ว่ากู
ผมบอกแล้วมีโมดี
โอ้ยเหี้ยโคตรกุ๊กเลย ไอ้เหี้ยเบสบอกไม่มี
บอกแรกอะ พี่ดูพี่กดดูทำไม
กูก็ไม่รู้กูก็ตายเพื่อนนี่ไง
ไอ้เหี้ยอย่างกุ๊กเลยไอ้เหี้ยเบสกุ๊กจัดไอ้สัตว์